บอกรักพี่ชายเราให้เราได้ยินหน่อยสิ
ไม่เป็น
ดังๆ
เขาเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงเขาก็บอกได้ยุคนี้มันยุค สี่จี
นี่
แล้ว
ดอกเหมยเราต้องให้เกียรติผู้หญิง
ไอ้ อ่ะ
อุ๊ย มันไม่ใช่การที่ว่าให้เกียรติหรือไม่ให้เกียรติแต่มันเป็นการบอกความในใจ อะเอาแบบซึ้งๆจริงๆจากใจอ่ะเธอคิดยังไงกับพี่เราหรอ บอกไม่ดี
บอกไปเลยหนึ่ง
ซึ้งๆจริงๆจากใจ
ใช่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 
พาไปกินชาบูหน่อยนะคะ
โอ้ยหนึ่ง
ขอดนตรีหวานซึ้งหน่อยครับเดี๋ยวจะบอกความในใจกับน้อง
ขอเป็นแบบความจริง
ไม่ต้องพูดอะไรนะครับ
เรียกเขาว่า ช่วยด้วย เอาก็มีแต่ผู้นางลุน
เอา ไม่ใช่เรานั่งลุ้นนะเราเข้าธาตุแล้ว
เอ้ย
ไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นใช่ไหม
โอ้ย
เอ้ยเดี๋ยว
โอ้
ไปไหน
ไปในที่ของเราไง
โอ้ย
ทำไมมีแต่พี่หอมเขาแล้วเขาไม่หอมพี่คืนเลยอ่ะ
เอาแล้ว
หอมเลย
จะบ้าแล้วจะไปให้น้องหอมยังไง
เอ้
หอมได้เหมือนเดิมนั่น
ย
โอ้โห
แหละ มันเป็นความจริงจากใจแล้วก็ในใจเปล่าทำเลย รอดูดู
จะบ้าเหรอแต่ทำไมนายรีบถอดไมค์เลยอ่ะ
เออ
มัน
เตรียมเตรียม
มันคล่องหูแล้วมันเคียง
อ๋อ
เอาเลยหนึ่ง
หนึ่ง
เธอรออะไรอยู่เล่าเอาไม้ข้องหูออก
พวกเราหลับตาเร็วหลับตา
ไม่คอกงู
หนึ่งสองสามหลับตาปิ้ม
ให้นับไหมอะ
หลับตาแล้ว
ต้องหอมจริงๆเหรอคะ
ใช่
ใช่
เธอรักพี่เราไหมล่ะ
ไม่มีใครเห็นหรอก
ไม่มีใครเห็นจริงๆพวกเราหลับตาแล้ว
อีหลี
พวกเราไม่ได้ดู
ใช่
ไม่เห็นทำไมมีตาขาวซอดออกมาแบบนั้นนะ
เรา เราก็อยากรู้
เธอก็หลับตาสิเธอจะได้ไม่เห็นพวกเรา
โอเค่
ใช
ตอนเดินเข้ามาแรกๆมองพี่เหมือนเป็นพี่เป็นกองขี้อ่ะ แต่พอหอมเข้าไปแท้ๆโอ้โห ถึงจะเป็นกองขี้แต่เป็นกองขี้ที่หอมมากเลยนะครับ
ว้าว
มาได้แล้วครับคนเลี้ยงม้าทุกคน เชิญบนเวทีนะครับ
คนยังก็หาย
คนเลี้ยงม้าไม่ต้องคาบงคาบอยอะไรทั้งนั้นแหละ
ใจตึกตึกตักตักมันน่ะเป็นตาหักแท้เนาะคำเพลงไอ้ตัวใจไม่รู้ใจ
เฮ้ เฮ้ อหย่างวะ
เพลงดังใน
คือ
ติ๊กต็อก
คืออยากว่าหยังกับว่าใดเก่งอีหลี
ปรบมือให้กับ ไลท์ เอ็น วาย นกยูครั้งที่สิบครับจบลงไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับลูกสาวกำนันครับแต่กำนัน
สุดยอดเลย สุดยอด